อย่าทำร้ายฉันอีกเลยนะอย่าทำร้ายกวางเลย
ถ้าเพื่อนไม่โอนตังค์มาให้20,000ภายในวันนี้เนี่ย เจ็บหนักกว่านี้แน่
อย่าทำอะไรเพื่อนพวกเรานะไอ้โจรชั่วเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะรีบออกไปหาเงินแล้วก็โอนให้เดี๋ยวนี้เลย
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย
คือ ผมรู้สึกไม่ดีเลยอะ ถ้าเพื่อนคุณเอาเรื่องนี้ไปฟ้องตำรวจจะทำไงอะ
ที่รักไม่ต้องกังวลหรอกนะคะ เพราะว่าอีสองคนเนี่ยมันโง่จะตาย <laughs> ป่านเนี้ยมันก็คงเตรียมตัวไปไล่หาค่าไถ่มาไถ่ตัวกวางแล้วล่ะค่ะ
บิลพวกเราสองคนต้องไปช่วยอีกกวางมันนะ
เนี่ยเป็นเงินค่าเทอมที่กูเก็บไว้ให้ลูก แต่ว่า กูจะเอาไปช่วยอีกวาง
กูก็มีเงินเก็บอยู่บ้างอะนะ พวกเราสองคนเอาเงินเนี่ยไปช่วยอีกวางกันเถอะ ไม่รู้ป่านนี้อีกวางอะจะโดนตบตีไปกี่รอบแล้วอะแกพวกเราสองคนไปช่วยมันเถอะนะ ไป
ที่รักดูอีพวกโง่มันโอนเงินมาแล้วอะ คืนเนี้ยกวางจะพาที่รักไปเที่ยวที่ร้านอาหารหรูๆนะคะ
ที่รักเนี่ยเป็นผู้หญิงที่หาเงินเก่งที่สุดเท่าที่คอมเคยหลอกมาเลยนะ ไม่ใช่ที่เขาเคยคบมาเลยจ้า
ตกใจหมดเลยอ่ะ แต่ก่อนจะไปอ่ะมันก็ต้องมีอะไรตอบแทนกวางก่อนใช่ไหม
เมื่อกี้เขาเพิ่งทำให้ที่รักไปเองนะ ต้องการอีกแล้วเหรอ
ชักช้าอยู่ได้ ได้ทั้งหลอกเอาเงินเพื่อนได้ทั้งหลอกผู้ชายมาปลนเปลือ <laughs> แถมเสร็จงานอ่ะยังเอามาแบล็กเมลผู้ชายได้อีกอ่ะ กูนี่เลวอย่างมีคุณภาพจริงๆเลยอ่ะ
เครื่องดื่มมาแล้วค่ะ
นี่จ้ะทิพย์
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ อีกวางอีกวางจริงด้วย
ทำอะไรของเธอเนี่ย ใครเพื่อนเธอ
อีกวาง อุ้ยกวางทำไมมึงแต่งตัวสวยแบบนี้วะบิวบิวบิวมาดูกวางดิ เร็วดิ
อะไรของมึงวะ อีกวาง นี่มึงไม่ได้ลำบากหรอกเหรอ แล้ว มึงไปเอาเงินที่ไหนมาเปย์ผู้ชายในร้านหรูๆแบบนี้อะ
นี่พูดเพ้อเจ้ออะไรกัน ใครเป็นเพื่อนกับพวกเธอกัน ดูจากสารรูปของพวกเธอสิ แล้วเห็นไหม การแต่งตัวของฉันอะจะไปเป็นเพื่อนกับพวกเธอได้ยังไง
ผมว่า เราเรียกผู้จัดการมาไล่พวกมันออกไปดีกว่าครับ ผู้จัดการ ผู้จัดการ
เรียกดังๆเลยค่ะ ฉันไม่มีเพื่อนแบบนี้หรอก
นี่กวาง มึงลืมไปแล้วเหรอ ว่าพวกกูสองคนเนี่ยเคยช่วยมึงไว้อะ
ใช่ แล้วที่พวกกูต้องไปทำงานเสริมอะก็เพราะว่าพวกกูเอาเงินไปช่วยมึงหมดแล้ว แล้วทำไมมึงต้องพูดกับพวกกูแบบนี้ด้วยวะ
ช่วยบ้าช่วยบออะไรกัน ดูจากสารรูปพวกเธอสิ อาหารราคาแพงๆอ่ะ พวกเธอก็ยังไม่มีปัญญาซื้อเลย
มีอะไรช่วยไหมครับ
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการว่าที่ร้านอาหารหรูๆแบบเนี้ยจะขาดการอบรมพนักงานที่ดี ทำไมถึงให้พนักงานมาพูดจาหยาบคาย มึงมึงกูกูกับลูกค้าแบบนี้คะ
ผู้จัดการคะ
ไม่ต้องพูด ฉันไล่พวกเธอสองคนออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
ออกไปจากร้านเดี๋ยวนี้
ป่ามึง
ผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ผมขอตัวก่อนนะครับ เชิญคุณลูกค้าเที่ยวให้สนุกนะครับ
เฮ้ย เอาเจ้ากวางเจ้ากวางเป็นไรวะเนี่ย โอ้ยมันก็จะมาจ่ายค่าเหล้าให้กูวะ
คนไข้ฟื้นแล้วเหรอครับ
นี่ฉันอยู่โรงพยาบาลเหรอหมอ แล้ว ฉันนอนไปกี่ชั่วโมงแล้วหมอ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
1 อาทิตย์ ทำไมมันนานขนาดนั้นน่ะ
ค่อยๆลงนะครับ
แล้ว สรุปว่าฉันเป็นอะไรอะหมอ ทำไมอยู่ดีๆฉันถึงสลบไปอะ ฉันเป็นอะไรหมอฉันเป็นอะไร
คนไข้ทำใจดีๆไว้นะครับ โรคที่คุณเป็นคือเนื้องอกในสมอง ที่พัฒนาไปเป็นมะเร็ง และที่สำคัญ มันเป็นระยะสุดท้าย ชีวิตคนเรามันก็แบบนี้แหละนะครับ ผมว่าคุณควรใช้ชีวิตที่เหลือให้มีความสุขดีกว่านะครับ
หมอ ฉันเป็นมะเร็ง ฉันเป็นมะเร็งเหรอ ฉันจะตายเหรอหมอ หมอ หมอบอกฉันสิว่าหมอตรวจผิดอ่ะมันไม่จริงใช่ไหมหมอมันไม่จริงใช่ไหมหมอ
หมอเสียใจด้วยนะครับ
แฟนฉันล่ะ แฟนฉันล่ะหมอ
ที่ผ่านมา ไม่มีญาติ หรือว่าใครมาเยี่ยมคุณเลยนะครับ
พอฉันเป็นแบบนี้แล้วอะ ทุกคนก็ทิ้งฉันไปหมดเลยใช่ไหม ฉันไม่เหลือใครแล้วเหรอหมอ
จะมีก็แต่ ผู้หญิงสองคนนั้นนะครับ ที่เป็นเพื่อนคุณ เข้ามาเยี่ยมคุณเกือบทุกวันเลยนะครับ ท่าทางเขาเป็นห่วงคุณมาก
เพื่อนเหรอ
หมอขอตัวก่อนนะครับ
กูขอโทษนะเว้ย กูขอโทษ ที่กูดูถูกความจริงใจของพวกมึงอะ พวกมึงช่วยยกโทษให้กูได้ไหม
กูไม่โกรธมึงอยู่แล้วกวาง
มึงต้องพักผ่อนเยอะๆนะ ร่างกายมึงจะได้ฟื้นเร็วๆอ่ะ กูเชื่อว่ามันต้องมีหวัง มึงอย่ายอมแพ้นะ
พวกมึง
ส่วนเรื่องเงินน่ะพวกกูสองคนจัดการให้มึงเรียบร้อยแล้วแหละ
หมายถึงเงินค่ารักษาพยาบาลเหรอพวกมึง กูขอบใจนะ กูขอบใจพวกมึงมากๆเลยอะ
ไม่ใช่เงินค่ารักษาพยาบาลหรอกจ้ะ แต่ว่ามันเป็นเงินค่าโลงศพ ที่พวกเราสองคนเนี่ยเตรียมไว้ให้เพื่อนกวางนะ
อีเพื่อนแล้วอีเพื่อนบ้า กูยังไม่ตายมึงมาแช่งกูทำไม ออกไป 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 ออกไป
พยาบาล พยาบาล พยาบาล